ทักษะต่อไปทักษะที่สามก็คือว่าเป็นทักษะของการขัดจังหวะ เวลาที่เราขอให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพูด แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยบางทีก็ยากสำหรับเขาที่เขาจะนั่งฟัง เขาก็อาจจะขึ้นสวนกลับมาเลย แล้วอีกฝ่ายก็ขึ้นสวนกลับมาเลย เราก็ต้องใช้ทักษะในการขัดจังหวะ เราจะหยุดพยายามหยุดทั้งสองฝ่ายให้แบบว่าสงบลงก่อนใจเย็นลงก่อน เพื่อจะกลับมารับฟังกันและกันได้โอเคทักษะนี้เรียกว่าทักษะการขัดจังหวะอ่ะสำหรับพี่แล้วมันเป็นเวลาที่เหมาะสมใช่ป่ะ
ใช่พี่ก็เข้าใจเหล่นนะว่ามันมีความเสี่ยงทั้งจริงๆเรื่องของข้อมูลที่ไม่ชัดเจนและการแพร่ระบาดและถ้าเราทำชุมนุมกันช่วงเนี้ยก็จะแบบเอ่อคนก็อาจจะมาทำอะไรที่แบบทั้งความกลัวทั้งความโกรธหรืออะไรที่มันยากที่จะควบคุมอ่ะแต่ถ้าเราไม่แสดงออกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
มันก็เหมือนว่าหนึ่งรัฐก็จะรู้สึกว่าเขาใช้แผนนี้ได้คือทำให้คนกลัว เหมือนที่เขาจะสร้างข่าวอะไรก็ไม่ได้ให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีคนแปลกปลอมมันมีอะไรเงี้ยคือนอกจากโควิดแล้วมันก็จะมีอย่างอื่นซึ่งจะทำซ้ำในสถานการณ์แบบนี้ได้แล้วพอเวลาช่วงนี้ผ่านไปเนี่ยมันหนึ่งเรานำพาผู้คนไม่ได้แล้ว
อืม อื
มันไม่มีใครออกมาแล้วทุกคนแล้วมันก็จะสะท้อนว่าอะไรแล้วสะท้อนสังคมเห็นแก่ตัวทุกคนบอกว่า
ม
ไม่ใช่ว่าทุกคนเห็นแก่ตัวพี่นิดคือสถานการณ์อย่างเงี้ย
ฉันขอจะรับผิดชอบ ทุกคนทุกคนเข้าบ้านของตัวเองทุกคนแบบ
คือทุกคนกำลังรับผิดชอบสังคมไม่ได้ทุกคนแบบว่าไม่ไม่ไม่
ฉัน ฉันอยากจะรับผิดชอบตัวเอง
อ้าว
อืม
จริงๆแล้วมันเป็นการรับผิดชอบการรับผิดชอบตัวเองเนี่ยจริงๆแล้วมันคือการรับผิดชอบสังคมเหมือน
เคเดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเลน
ไม่
กัน
เลนเดี๋ยวแป๊บนึงเลนเลนกับพี่
พี่ยังพูดไม่จบ อืม
ใช่แต่พี่นิด
นิดแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงตอนนี้เนี่ยมันพูดสองคนแล้วมันเริ่มไม่ได้ยินกันละกันละนะเดี๋ยวหลิงขอให้หยุดก่อนได้ป่ะเลนเลนหยุดก่อนตอนนี้อ่าโอเคขอบคุณมากนะเดี๋ยวหลิงฟังพี่นิดให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวหลิงจะกลับมาฟังเลนนะโอเค
แล้วหยุดแล้วนี่ไง